ครับ สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ จันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับพฤษภาคมนะครับ วันนี้ไก่เก้าฟ้าก็อยู่ในเว็บไซต์ เพย์โอเค นะครับ จับคู่มาเจอกับ ผู้เล่นท่านหนึ่งนะครับ ผมให้ฉายาว่า จอมเมลัยนะครับ สีดำนะครับ เปิดเบี้ยลักษณะนี้ก็น่าจะเป็นม้าซ้ายหรือไม่ก็เม็ดซ้ายนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ตีเบี้ยคู่ขึ้นไปนะครับ นะครับ จังหวะนี้ก็กินเบี้ยขึ้นไปนะครับ วันนี้เราก็จะให้ชื่อตอนนะครับว่า ระเบิดภูเขาเผาระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับอ่า แทงเบี้ยขึ้นมาครับ เราก็ตีเกมนี้จะเป็นการตีเม็ดซ้ายนะครับอ่าตีเม็ดซ้ายนะครับ จะเป็นชื่อตอนตีเม็ดซ้ายก็ได้นะครับ ก็ยกเรือขึ้นมานะครับ เราจะเล่นเรือมเหศวรนะครับ ม้าอุปการขวานะครับ เรือมเหศวรครับ สีดำเสริมโคนขึ้นมานะครับ เสริมโคนขึ้นมาแล้วก็เอาเรือมาซ้อนทางด้านริมนะครับ นะครับ เพราะว่าเรือทางด้าน หลังของสีดำ ขาดอยู่นะครับอ่าดังนั้นสีดำเลยใช้วิธีแทงเบี้ยสกัดนะครับ เราก็แทงเบี้ย ไล่เม็ดนะครับ ปักใส่เม็ดไปเลยนะครับ จังหวะนี้ถอยเม็ดไปแล้วเราก็ขึ้นโคนนะครับ วันนี้แทงเบี้ยขึ้นมาเอาม้าขึ้นไปผูกครับเอาม้าขึ้นไปผูกก่อน มาทางด้านปีกขวาขึ้นไปบ้างนะครับ สีดำเสริมม้าขึ้นมานะครับ ตอนนี้ม้าม้าของสีดำนะครับ ทางด้านขวาของเราเนี่ยนะครับ ด้านบนเนี่ยม้าเขาติดนะครับอ่าดังนี้เขาก็เลยขยายเม็ดขึ้นมาเพื่อจะเอาม้า เป็นม้าเทียมนะครับ เราเอาเรือมาส่องกัน ส่องที่โคนนะครับเผื่อมีการกินตัดกันแล้วโคนจะขาดนะครับ เอาเรือมาอีกลำหนึ่งนะครับ มาลำเดียวไม่พอนะครับ เราก็มาเป็นคู่นะครับ มาเป็นแพ็คนะครับ มามาเดี่ยวไม่ได้ครับ เหมือนปลาตังโกปลาตังโกครับ ก็ ต้องมาเป็นชุดนะครับ ขยับหนีไปแล้วนะครับ ขุนเราก็ระเบิดเบี้ยคู่กลางนะครับ เบี้ยคู่กลางขึ้นไป เสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ จอมเมลัยว่าไงครับนะครับ ท่านจอมเมลัยของเราก็เปิดเบี้ยนะครับ จะมาตีทางด้านซ้ายมือของเราบ้างนะครับ เราก็เอาเรือขยับมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เราจะโจมตีตรงกลางอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ เราเน้นตรงกลางนะครับ มาแล้วครับ เบี้ยคู่ริมนะครับ ทางด้าน ซ้ายมือนะครับ ทางด้านปีกซ้ายของเรา แทงเบี้ยสกัดไปก่อนนะครับ แทงเบี้ยสกัดไปก่อน นะครับ กินมาก็กินกลับนะครับ จังหวะโอ้โหจังหวะนี้ไก่ก้าวฟ้าพลาดนะครับ ถ้าเขาเดินม้ามาจับเบี้ย เป็นรองเลยนะครับ จังหวะนี้รีบขึ้นขุนนะครับ โอ้โห ดีนะครับว่าสะเพร่าไปนิดนึงนะครับ ก็ขอประทานอภัยนะครับ ตอนนี้ก็เรามีเรือด้านหลังนะครับ ทันแล้วนะครับ เนี่ยเอามาเอาเรือมาต่อเลยนะครับ อ่าจับกินเบี้ยเห็นไหมครับ เราสามารถเดินเรือนะครับ เดินเรือไปผูกไว้ ทันท่วงทีนะครับเมื่อกี้นะครับ ถ้าโดน โดนลักไก่นะครับเอาม้าขึ้นไปจับกินเบี้ยเราจะผูกไม่ทันนะครับแล้วทางด้านปีกซ้ายเราเนี่ย โหหนักหนาสากันครับถึงถึงกับแพ้ได้นะครับก็จังหวะนี้ละ ขยับเรือมาครับนะครับ มาอุปการซ้ายเราเริ่มตัวขวามือเริ่มทำงานไม่ได้นะครับเอาเม็ดขึ้นมาโยนให้นะครับ โยนให้ขายมานะครับ ขายมา ไม่ซื้อได้ไหมครับนะครับกินเข้าไปทางขวาครับนี่เราไม่อยากกินตัวใหญ่นะครับ เรากินเบี้ยแล้วกันครับนะครับ จังหวะนี้ก็เอาเม็ดขึ้นไปต่อยเลยนะครับ ปักษาแหวกลังนะครับอ่ะเม็ดกับโคนว่าไงครับ จะกินกับเราหรือเปล่าครับกินผมก็จะเอาเบี้ยกินขึ้นไปนะครับ นะครับ โอ้โดนกินตัดเข้ามาก่อนครับเอาเรือตัวขวาเออโคนตัวขวากินขึ้นไปนะครับ อ่ะมาว่าไงครับ ท่านจอมเมรัยนะครับเลือกที่จะกินเลยนะครับจังหวะนี้เราใช้ม้าใช้ม้าดีกว่านะครับ ใช้ม้าเพราะว่าเรือนะครับ อ่าจับนะครับจับโคนด้านหลังของสีดำอยู่นะครับนะครับด้านบนสุดเห็นไหมครับต้องหนีโคนครับหนีโคนจังหวะนี้ก็กินเม็ดฟรีครับ เป็นต่อเม็ดแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับไก่เก้าฟ้าเป็นต่อแล้วครับสีดำก็เลือกที่จะตัดม้าครับตัดม้าออกเลยนะครับ ตอนนี้ไก่เก้าฟ้าก็ไม่มีม้า อ้าวมีนี่ม้าโอ้หลงลืมไปนะครับนี่ครับเขาเรียกว่าม้าอุปการครับหรือว่าชื่ออีกชื่อหนึ่ง ม้าหยดน้ำตานะครับก็คือถ้าไม่ได้ใช้งานอ่ะเหมือนเราจะลืมไปเลยนะครับจังหวะนี้เอามาจับโคน เอาม้าเอาม้ามาลุมกินมาอุปการได้ใช้งานแล้วนะครับ เอาม้ามาลุมกิน นะครับเอาอะไรมาผูกแล้วครับผูกไหมหรือว่าจะหนีขึ้นมาข้างบน แหมห่วงเบี้ยนะครับ ห่วงเบี้ยตำแหน่งนี้ ดันโคนขึ้นไปครับนะครับ อ้าวต่อเรือซะงั้นน่ะ นะครับ ท่านจอมมีอะไรก็ไม่ธรรมดานะครับก็ต้องการจะละลายตัวมากครับเราก็ไม่เป็นไรครับแต่คลองนี้เราขอนะครับเอาเรือมาผูกไว้โอ้โหมาทางนู้นอีกครับ ตีซ้ายตีขวานะครับ ท่านจอมมีอะไรนะครับเอาดึงม้าครับดึงม้ามามากันตารุกสักหน่อยนะครับ สี ดำนะครับจอมมีอะไรเราก็เสริมโคนมานะครับ เราก็เอาเรือนะครับมาผูกเบี้ยจุดอ่อนทางด้านขวาก่อนนะครับ จับกินเรืออีก นะครับ จับกินเรือขยับออกมานะครับขยับออกมานะครับ จะไล่อีกไหมนะครับ ขยับเข้าไปที่เดิมนะครับอืมเหมือนดึงขางเกงเราก็เอาเรือนะครับมาจับโคนเปลี่ยนตัวบ้างก็ได้ครับนะครับ เราจะโจมตีทางด้าน ตรงกลางกระดานนะครับทางด้านขวานะครับ เอาเรือมาผูกม้าตำแหน่งนี้ จะลุกม้าเรือแล้วก็ผูกอยู่ เอาเรือมาซ้อนครับเราจะ รุมกินโคนนะครับ รุมกินโคนครับ น่าจะเอาโคนมาต่อนะครับดูจากลักษณะนะครับสีดำเดินโคนมาต่อจริงๆด้วยนะครับ อันจอมเมลัยนะครับ ต่อโคนก็กินเลยนะครับ แล้วก็เอาเรือนะครับไปยึดคลองหกนะครับ ระหว่างม้ากับขุนนะครับ เดินเรือหนีขึ้นไปนะครับ คุมคลองไว้ก่อนนะครับ คลองทางด้านแนวนอนนะครับ คลองนี้เป็นของเรานะครับ เอาม้ากินเบี้ยนะครับกินเบี้ยก็ เอาเรือรุกนะครับกระชับพื้นที่นะครับก็เป็นการกระชับพื้นที่ ให้พื้นที่ของขุนนะครับของสีดำ มีตาเดินที่น้อยที่สุดครับเราก็มีเบี้ยริมนะครับ ที่จะกินฟรีได้นะครับแต่ว่ายังไม่กินครับเพราะว่าเขามีม้าผูกดังนั้นเราก็เดินเม็ดนะครับ เดินเม็ดไปสกัดตาเรืออ้าวต่อเรือซะงั้น ต่อเรือก็เอาเรือนะครับลุกไปหนึ่งทีนะครับ นะครับ จังหวะนี้เดินม้าขึ้นไปไล่เรือ นะครับ ถ้าขุนขึ้นมาเมื่อกี้นะครับเราก็จะเอาเรือมาซ้อนทางด้านแนวนอนนะครับแต่ขุนไม่ขึ้นครับขยับหนีไปอยู่ใต้เรือเราก็เสริมม้านะครับ เอาม้าไปไล่นะครับ ไล่กินเรือนะครับ เรือก็หนีไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับจังหวะนี้นะครับมีแต้มนะครับ ท่านใดคิดออกนะครับถ้ายังคิดไม่ออกก็หยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ นะครับ ลองดูนะครับจังหวะนี้เรามีแต้มนะครับ หลบเรือไปแล้วนะครับหลบเรือไปแล้วไก่เก้าฟ้านะครับ ก็จะทำการนะครับ เอาเม็ดนะครับเอาเม็ดรุกเข้าไป นะครับปักรุกเข้าไปนะครับ ถ้าเอาเรือกิน เราก็จะเอามารุกกินเรือนะครับแต่ถ้าขุนหนี สีดำก็จะเสียเรือนะครับแต้มนี้แสบมากนะครับนะครับเอาเรือกินนะครับเอาม้าไปรุกทางด้านปีกซ้ายนะครับ นะครับ ขุนต้องติดขึ้นมานะครับเราก็จะเอาเรือกินเรือนะครับ ขุนก็คงต้องกินม้านะครับเราก็จะเอาเรือไปรุกนะครับ แล้วก็เอาเรือมาปิดแล้วก็เอาเรือรุกจนครับก็จนทางด้านแนวนอนครับจนสูงหน่อยนะครับ นะครับติดกำแพงทางด้านปีกซ้ายนะครับ จังหวะนี้ติดขึ้นมาแล้วครับเอาเรือกินรุกเข้าไปนะครับ ท่านจอมเมลัยนะครับสีดำจะทำเยี่ยงไรครับหรือว่าจะลง หรือว่าจะถอยหลังไปครับนะครับกินครับจังหวะนี้เราก็เอาเรือรุกนะครับเขาเอาเรือปิดแล้วก็ เอาเรือกินจนนะครับอ่า ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับคู่ต่อสู้นะครับ ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับอย่าลืมติดตามนะครับทาง TikTok ด้วยครับอีกหนึ่งช่องนะครับ นะครับและ YouTube นะครับ กราบขอบพระคุณและสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย